สวัสดีครับ
พร้อมปะ พร้อม พร้อมปะ
สวัสดีครับ
พร้อม มึงพร้อมปะ พร้อม โอเค มา ฟังให้ดี ฟังให้หมด ในสิ่งที่กูจะพูดตอนนี้เราเหลืออยู่สี่คนกระสุนมี สี่สิบสี่ ลูกฝ่าดงซอมบี้ไปสามแยกจะเจออาคารสถานทูตที่นั่นมีทั้งอาหารและยาเพราะงั้นขอให้พวกเราสู้สู้ เดี๋ยวกูนำตามด้วยไอ้เด้งไอ้ดิวไอ้โดโอเค ตอนมึงยิงมึงเล็งที่หัวกันเล็งที่คอ ยิงทีละนัดไม่ใช่ประทัดยิงโรแล้วปืนจะไม่พอถ้าใครโดนกัดหรือว่าจะโดนงับมึงไม่ต้องช่วยนะมึงไม่ต้องรอไม่